โอเคครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนายธีร์ในเกม Minecraft PE อี พี นี้เป็น อี พี ที่ผมเตรียมตัวทำอ่าโต๊ะ Enchant กับห้อง Enchant ครับ <laughs> เนื่องจากไง คือผมได้ออกไปฟาร์มของอยู่ Nether แล้วอยู่ๆเอ้ยไปฟาร์มของอยู่นรก แล้วจู่ๆผมดันร่วง <laughs> ร่วงตกลาวา แบบไอเทมอ่าที่ขุด fortune เอ้ยไม่ใช่ fortune ที่ขุด efficiency อ่ะสี่หาย หาย หายไปกับลาวา <laughs> อย่างเศร้า ก็เลยคิดว่า อี พี นี้ก็เลยคิดจะ จะอ่าทำโต๊ะ enchant เพื่อจะหาของดีมาใส่เข้ากับอ่าอุปกรณ์ขุด ดังนั้นใน อี พี นี้เราก็เลยจะทำอ่าห้อง enchant พร้อมกับทำโต๊ะอ่าทำตู้หนังสือเพื่อเอามาใส่ให้มันเป็นห้อง enchant กันเอง ส่วนอ่าฟาร์มตกปลาเราอ่าสุ่มโชคไม่ได้เลย <laughs> สาเหตุสาเหตุที่สาเหตุที่ไม่ไม่อันนี้อ่า ไม่ตกปลาอีกเพราะแบบโชคไม่ขึ้นเลย <laughs> มันต้องตกตกเป็นวันอะมันถึงได้อะขยายขยายห้องรอก่อนแล้วกัน อืมเนี่ยสนใจเหล็กเอาเหล็กแป๊บ <laughs> ยิ่งจนอยู่ด้วยเอาไว้ทำฟาร์มทอง ส่วนฟาร์มทองเดี๋ยว อ่า จบ อี พี นี้ไป เดี๋ยวเราจะพาไปพาดูกันว่าฟาร์มทองเรามีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เราขอสร้างของพวกนี้ก่อน ก็อ่าไงต่อดี มันต้องวางงี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาไปวางเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดขาดอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอัน ขาดอีกเจ็ดอัน โอ้แย่จุง เอาเถอะ ขาดนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก ไป ต่อ รู้สึกเราต้องไปฆ่าน้องวัว <laughs> ฆ่าน้องวัวเพิ่ม ไม่รู้ว่าน้องวัวจะเป็นยังไง ส่วนทำไมตัวคลิปมันถึงไม่มีเสียงเดินก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวอัดมันเป็นเงาอะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> นอนรอคราวนี้ เอาแหละ ก่อนอื่นเราไปตัดต้นไผ่เพื่อมาทำกระดาษเพิ่มแล้วกัน อืม เอ่อ เดี๋ยวนะ ทิ้งของแป๊บ นี่ Curse of Death หนีไปเลย ชิวๆอะว้าว <laughs> เชื่ออะไรเนี่ย creeper เลยหรือซอมบี้ โอ้ shit creeper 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 ระเบิด อันที่จริงเขาบอกตรงๆนะ คลิปนี้เอามาพัก <laughs> ใครดูคลิปแบบตกใจ ทำไม ทำไมพี่พากตามคลิปทันจัง คือ คือผมเอากลับมาพากเนี่ย <laughs> อย่างเศร้า ก็คือคลิปนี้ผมอัดไว้ เพราะผมแค่ตามหาชั้นหนังสือก็เลยไม่ได้พากเสียงลงไป เนื่องจากมันค่ำแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปตามหาชั้นหนังสือเฉยๆ ก็เก็บของก่อน <laughs> อ่าฮะ ก่อนอื่นทิ้งนู่นทิ้งนี่ก่อนแล้วกัน ที่จริงอ่ะ อ่า กะจะพาชมฟาร์มทอง แต่เนื่องจาก เนื่องจากอะไรนะ อ่า เนื่องจาก อ่า มันเสร็จสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวเราจะค่อยพาทัวร์ช่วงที่ทำโต๊ะ enchant โต๊ะ enchant เสร็จแล้วเราจะต้องการ enchant ดีๆ เข้ากับที่ขุดของเรา ดังนั้น ก็เลยรอ <laughs> ก็เลยรอ เอาเหี้ยตก ก็เลยรอ ดังนั้นก็ใน อี พี นี้ก็เลยพากัน พาทุกคนมาทำ อ่า โต๊ะ enchant ก่อน เราผ่านมากี่ อี พี แล้ว หก อี พี แล้วยังไม่มีบ้านเลย <laughs> อย่างเศร้า ส่วน อ่า เอาไงดี อ่า เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรใน อี พี นี้แหละ ก็เลยทำตัว enchant ดังนั้นก็ตีไปเรื่อยๆ <laughs> คลิปนี้เอากลับมาพากไง เราก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรไง ก็นั่นแหละ ทุบไปไผ่ไปเรื่อยๆหรอ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ตามหาเนื้อตามหาอะไรแล้วกัน โอเค กลับมาต่อเลยดีกว่า หลังจากไปฟาร์มมา ถึงจะฟาร์มไม่ครบก็เถอะ ก็คือ ไม่รู้ว่าสิ มันจะพอไหม <laughs> มันจะพอไหม ไม่รู้ว่ามันจะพอไหมทุกคน ทำกระดาษไปเยอะ มันก็ไม่พอเดี๋ยวสิ เอ่อ คาหนังสือ มันสิบสองอันเหรอ มันจะพอไหมวะ ไม่รู้ มันไม่พออยู่แล้วแหละ ก็เป็นคนทำคลิปนี่นะ เขาก็รู้สิว่ามันไม่พอ วางก่อน วางก่อน ก็ถ้าจำไม่ผิดมันจะขาดอยู่สองสามอันนี่แหละ เพราะตอนผมทำผมจำได้ อ่ะ ขาดสามอันจริงๆด้วย ดังนั้น อ่า เอาเป็นว่าใน อี พี นี้ผมไปขอตามหา อ่า ทำหนังสือเพิ่มแล้วกัน ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดติดตามนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยฮะ บ๊ายบาย คลิปนี้มาแค่นี้จริงๆแหละ <laughs> ลาก่อน see you again.